นี่ไงทุกคน นี่คือสัตว์ป่า ที่หาดูกันได้ค่อนข้างยากนะคะ เป็นสัตว์ป่าที่ตัวใหญ่ระดับหนึ่งเลยค่ะ ที่ใหญ่กว่าวัวนะคะ ซึ่งถ้าเขายืนกลางทางอย่างเงี้ยจะอันตรายมาก ซึ่งรถจะต้องระวังเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเจ๊จะพาเพื่อนๆไปดู สัตว์ป่าที่เขาปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยอะค่ะ แบบใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่านะคะ เราลองไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ตะวันก็คล้อย จะค่อยคล้อยลงสู่พื้นผิวโลกแล้ว นี่ไง แต่ก็อยากพาเพื่อนๆมาดูเนาะ นู่นเพื่อนๆเห็นไหม ตัวดำๆตรงนู้นเลย ตัวดำๆเล็กๆตรงนู้นตัวใหญ่มากถ้าดูด้วยตัวเปล่า เห็นไหมเอ่ยตัวใหญ่มากๆเลย เคลื่อนที่มีหนึ่งตัวแต่ปกติจะเจอใหญ่มากจะหาดูยากมาก นี่ดูเขามองเราทุกคน อย่าบอกนะว่าเขาจะวิ่งมาหาเราทุกคนเขามองเราแล้วทุกคน Stop titta på oss อยู่ไม่รู้เห็นชัดไหมทุกคน ภาพเขาเคลื่อนไหวก็คือสัตว์ตัวเนี้ยเขาชื่อ älg ภาษาสวีเดนเนาะ Vad heter den på engelska?
Moose.
ได้ยินไหมคะ <laughs> เจ๊ไม่กล้าออกเสียงหรอก เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วกันเนาะ จะหาดูยากมากอะค่ะ สัตว์ตัวนี้เดี๋ยวเจ๊จะซูมให้ดูอีกนิดนึงเนาะ เผื่อจะได้ดูใกล้ๆกัน เขายืนอยู่ตัวเดียวแต่ปกติจะมีมากกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆดู มันดูยากมากเลยทุกคนหาดูยากมากนะคะ อยู่ข้างต้นไม้ทุกคนอยู่ข้างต้นไม้ และอีกตัวหนึ่งก็อยู่ทางนู้นแน่เขาซ่อนอยู่ทุกคนอยู่หลังไม้สังเกตดีๆนะ อยู่หลังต้นไม้พุ่มไม้อะทุกคนสังเกตดูดีๆ <laughs> มีหนึ่งมีสองมีสองตัวน่าจะต้องมีแบบซ่อนเอาไว้ด้วยแหละเจ๊ว่านะ นี่นะ ถ้าใครมาดูก็แถวบ้านเจ้เลย พิกัดอยู่ที่สวีเดนนะ อยู่แถวบ้านเจ้ ซึ่งอยู่แถวซุลบรูนนะคะอ๋อ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะเดินไปแล้ว เห็นไหมเขาเคลื่อนที่ไปนิดนึง โอ้สักตะโอ้อันนี้คือความใกล้ชิดที่เราได้เห็นแบบชัดเจนมากๆนะทุกคน เขาก็ไปซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้กลัวเราแบบจริงจังขนาดนั้นเนาะ เรากลับจะกลัวเขาซะอีก มีลูกด้วย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว lite
Syns, de syns knappt in i skogen där.
Nej. Nu se. Se lite. Kom.
เราจะหา ดูอีกตัวหนึ่งอู้นู่นนะอยู่ไกลมากเลย เดี๋ยวนะนู่นอยู่นู่นเลยอยู่ไกลมากทุกคนนู่น อยู่ฟากนู้นเลย นู่นอยู่ไกลมากเลยนู่นอยู่ตรงไหนนะ โอ้นู่นเลยอยู่แบบลิบๆเลยนู่นอยู่แบบนู่นเลย นู่นลิบๆไกลเลย อุ้ยเนาะ เราจะไม่สั่นเลยอ๋อเดี๋ยวแม่ได้อยู่แต่ทุกคนสังเกตดูนะว่าเราจะได้ไหมตัวนั้น ตัวสีดำฝรั่งก็ใจดีดีนะ ก็ขับรถมาให้เราส่องสัตว์ป่าเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะอุ้ยตัวใหญ่ด้วยทุกคนตัวใหญ่มากเลย
นู่นเห็นไหมเขาวิ่ง ตัวใหญ่มากทุกคน ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าก็อยากถ่ายให้เห็นแต่ว่าน่าจะตัวจะสั่นแบบเขาเรียกอะไรนะ โทรศัพท์จะสั่นนิดนึงอะค่ะ ต้องขอโทษด้วย แต่ก็เจ๊ก็อยากจะมาถ่ายให้ดูเนาะนู่นไง ตัวใหญ่มากแล้วเขาวิ่งเร็วมากนะทุกคน ไหนแล้วไปไหนแล้วล่ะนู่นคารุสั้นน่ะ
Springer. Vi kan.